ค่ะและตอนนี้กับความพร้อมของโครงการ Phenix ค่ะเกี่ยวกับความบันเทิงในทุกๆรูปแบบตอนนี้ทางโครงการมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะสำหรับพื้นที่ที่เป็น Phenix Grand Ballroom ที่เราก็มีโอกาสได้ร่วมกับพันธมิตรผู้สร้างระดับโลกอย่างทาง Jack Sound System ซึ่งเป็นระบบเสียงที่ดีที่สุดแล้วก็จัดงานคอนเสิร์ตระดับโลกในประเทศไทยมามากมายเป็นหลายสิบปีก็ได้มาร่วมจัดพื้นที่ของ Ballroom Phenix Grand Ballroom ที่พิเศษไม่เหมือนที่ไหนค่ะแล้วก็มี balcony ที่เป็น วี ไอ พี Box รอบๆพื้นที่ด้วยก็ด้วยการเปิดประเดิมด้วย First Concert ระดับ World Class Concert ระดับโลกที่ดีใจมากๆที่คุณ Lisa Ono ก็ตอบตกลงที่จะมาส่งต่อประสบการณ์ก็เรียกว่าพร้อมและตื่นเต้นที่จะต้อนรับทุกคนมาในงานคอนเสิร์ตวันเสาร์ที่หกนี้นะคะค่ะ
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะอย่างนี้เนี่ยช่วยแอบบอกได้ไหมคะว่าความพิเศษหรือว่าไฮไลท์พิเศษกับคอนเสิร์ตของคุณลิซ่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างแอบ spoil นิดนึงได้ไหมคะ
โอ้อันนี้นี่เอ่อเรียกว่าอยากชวนตื่นเต้นนะคะเพราะว่า I Wish You Love ที่คุณลิซ่าเตรียมที่จะมาส่งประสบการณ์เนี่ยก็เป็นความไฮไลท์ที่จะรวมทุกๆบทเพลงที่พิเศษสุดและก็สิ่งที่พิเศษคือเราจะมีส่วนของ Chef's Table ที่ทางเชฟจากโอกุระมาส่งต่อประสบการณ์อันนี้ก็เป็นความพิเศษที่เป็นไฮไลท์ของคอนเสิร์ตที่ไม่เคยมีที่ไหนในโลกค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยนะคะและก็อยากจะให้ช่วยฝากถึงโครงการ
ค่ะ
Phenix ค่ะให้กับแฟนๆได้ติดตามว่าในอนาคตจากทางโครงการ Phenix ค่ะเรามีอะไรให้น่าติดตามอีกบ้างค่ะ
อ่าค่ะเราก็จะมีคอนเสิร์ตต่างๆที่จะเตรียมนะคะแล้วก็ประสบการณ์เรื่องของเทศกาลอาหารเรื่องของ World Chef Championship ต่างๆแล้วก็ที่ Food Lounge ที่นี่ที่จะเตรียมบัตร voucher ให้ทุกท่านเรามาร่วม enjoy ประสบการณ์สุดยอดความอร่อยเนี่ยเรารวมร้านในตำนานร้านมิชลินสตรีทฟู้ดแล้วก็อร่อยเลิศกับคุณหลีด Cricket Taste มารวมเป็นประสบการณ์ความสุขความอร่อยถึงสองร้อยกว่าร้านค่ะมาอยู่ที่ Food Lounge ที่ Phenix ก็ขอเอ่อเชิญมาร่วมสนุกร่วมความสุขและก็ร่วมความอร่อยด้วยกันค่ะ
ครบจบที่นี่นะคะที่โครงการ
ค่ะ
Phenix ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการสัมภาษณ์คุณลิซ่านะคะ
ค่ะ
So now for up next I would like to introduce with you. So with the first one that I would like to ask you, how about your feeling? This is your first time with a concert here at Phenix. What about your feeling right now?
Uh, I'm so um, happy to be here, to be back here in Thailand. I've been doing many concerts and uh, we've been um, actually, I haven't been here for so many t- long time and so happy to be back here.
ค่ะแล้วก็สำหรับคุณลิซ่านะคะก็ได้มีการบอกไว้ค่ะว่ากับความรู้สึกครั้งแรกที่ได้มาร่วมกับคอนเสิร์ตที่นี่ที่โครงการ Phenix นะคะก็รู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้มีกับการไปคอนเสิร์ตนะคะมาหลากหลายที่แต่ว่าที่นี่จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกคนค่ะ And so for up next question that I would like to ask you, would uh, what would you like to say to for all your fans that to join for this concert?
Oh, actually, uh, this time I'm bringing lots of different um, kind of music as well beside Bossa Nova. I'm gonna sing lots of different new stuff also. So I'd like to you to enjoy, relax, and feel at home.
Yes ありがとうござ いますนะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็ถามคุณลิซ่านะคะว่าอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอติดตามผลงานก็กับการจัดคอนเสิร์ตที่
Thank you. ありがとうございます。
Phenix บ้างนะคะคุณลิซ่าก็ได้มีการบอกค่ะว่าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสนุกสนานแล้วก็ได้มา enjoy กันนะคะกับภายในบรรยากาศของงานคอนเสิร์ตแล้วก็ที่สำคัญค่ะมีเป็นอะไรใหม่ๆที่อยากจะให้แฟนๆได้มาติดตามกันด้วยยังไงก็อย่าลืมมารับชมกันนะคะありがとうございます
ありがとうございます。
ありがとうございます
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะที่จะออก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เฟรมนะคะ
ค่ะได้ค่ะไม่ทราบทางเชฟจะมีอะไรเสริมนิดนึงไหมคะ
อ่าคุยคุยคุยกับเชฟเสริมหน่อยว่าได้เตรียมประสบการณ์อะไรยังไงให้กับผู้ชมบ้าง
ได้ไหมคะ ใช่เพราะคุณเชฟฮากิวาระกับคุณเชฟเจอราร์ดที่โอคุระก็เรียกว่ายามาซาโตะกับ The Element ที่โอคุระก็เป็นไฮไลท์ของ cuisine ที่เราก็อยากจะส่งต่อประสบการณ์ แต่มีสามารถจัดได้แค่ ยี่สิบ โต๊ะ ที่เหลือก็ผู้ชมทุกๆท่านอื่นๆ ก็ Enjoy Food Lounge ที่เป็นร้านอาหารตำนานนะคะ เดี๋ยวเผื่อทางเชฟจะมีอะไรเสริมเอ่อเชฟฮากิฮากิวาระ would you like to add anything on the concept of cuisine? Yes.
えー皆さん、こんにちは。えーえー I create two menu for for this event. I imagination for Lisa-san.
อืม
Thank you.
The two dishes, one of salmon and one of scallop. The Thai people like uh, two kind two kind ingredients. And uh, first salmon is uh, Japanese taste, and next scallop is a little bit Thai taste.
อืม
Use pakchi, blah blah.
<laughs>
โอเค
Thank you.
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณวรภาก็ได้มีการถามว่ากับความพิเศษของเมนูที่จะจัดขึ้นในวันคอนเสิร์ตเนี้ยที่จะเสิร์ฟให้กับผู้เข้าร่วมงานมีอะไรบ้างนะคะ ทางด้านเชฟค่ะ ก็ได้มีการบอกว่ามีการรังสรรค์กับไอเดีย แล้วก็เมนูนะคะกับ สอง เมนูที่เราจะใช้เป็นตัวแซลมอนแล้วก็ตัว scallop ด้วย ซึ่งจะให้รสชาติออกความเป็นญี่ปุ่น แต่ว่ายังมีของความเป็นไทย Thai taste ให้กับคนไทยได้รับประทานกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะกับช่วงของการออกแบบ แล้วก็กับไอเดียรังสรรค์ของเมนูต่างๆเนี่ยค่ะ นึกถึงคุณลิซ่าค่ะ ก็เลยทำให้ออกมาเป็นเมนูนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอเชฟเจอรัดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน Good afternoon. So we're very excited to do this event together, together with uh,
Thank you.
uh, Lisa Ono and uh, Chef Hagiwara. So we also create uh, two dishes which we inspired by her music and her style. So we have a few influence. And this time we showcase our uh, French cuisine with Japanese ingredients.
Wow.
We're gonna be cooking a mikandai and a foie gras dish that we will only be served for that special event.
Great.
ว้า
Oh, thank you so much.
ว so
Can't thank you enough.
Thank you.
nice นะคะก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะเชฟก็ได้มีการบอกนะคะว่าเกี่ยวกับเมนูเนี่ยก็ได้ร่วมกันรังสรรค์กับเชฟอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นเชฟชาวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีการใส่เป็น
<laughs>
ingredient เป็นส่วนผสมต่างๆค่ะของมีความเป็นฝรั่งเศสด้วยแต่ว่ายังให้รสชาติของความเป็นไทยอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะกับเมนูพิเศษกับสองจานที่เราจะนำเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะแอบมีกระซิบค่ะว่ามีการใช้เป็น ingredient เป็นผักชีด้วยนะคะลืมแปลตรงนี้ไปนะคะก็น่าติดตามมากๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผักชนิดค่ะที่ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยนะคะ
เออ
lover มากๆเลยค่ะกับผักชีค่ะ
ค่ะ Thank you
ค่ะ
Great.
Thank you.
thank you so much
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 Thank you.
ค่ะ
ขอ insert
ช่วยก่อนนะคะ Thank you.
ไปยืนข้างเขาแทนเลย benefit
นิดนึงโอเคนะครับ โอเคครับมา one two three.